ฝันเห็นพญานาคหมายความอย่างไรโชคดีหรือโชคร้าย การฝันเห็นพญานาคหรือฝันถึงพญานาค เชื่อว่าผู้ฝันจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ ได้รับลาภจากการเสี่ยงโชคได้รับข่าวจากญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ห่างไกล รวมถึงจะมีการติดต่อกับชาวต่างชาติ ความฝันเกี่ยวกับพญานาคก็มีรายละเอียดอื่นๆ ที่แตกต่างกันออกไปซึ่งสามารถตีความหมายได้หลายแบบด้วยกันดังนี้ ฝันเห็นพญานาค2 ตัว ทำนายว่าเป็นความฝันมงคลผู้ฝันจะได้รับโชคลาภ และมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นภายในบ้าน ฝันเห็นพญานาคสีเขียว ทำนายว่าจะได้รับการติดต่อจากเพื่อนทางไกล หรือเพื่อนที่ไม่เจอกันนานจะเดินทางมาหา ฝันเห็นพญานาคสีแดง ทำนายว่าเป็นความฝันที่มีความหมายที่ดี จะมีข่าวดีเรื่องหน้าที่การงานรวมถึงการเสี่ยงโชคก็มีโอกาสได้ลาภ ฝันเห็นพญานาคสีดำ ทำนายว่าคนโสดจะได้พบเนื้อคู่ที่มีอำนาจวาสนาดี ฝันเห็นพญานาคสีขาว ทำนายว่าให้ระวังปัญหาด้านสุขภาพ ระวังมีเรื่องโดนนินทาให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ฝันเห็นพญานาคหลายเศียร ทำนายว่าต้องระมัดระวังตัวใช้ชีวิตอย่างมีสติ จะทำอะไรตรัสรองให้ดีก่อน ไม่เช่นนั้นจะส่งผลกระทบต่อตัวผู้ฝันและครอบครัว ฝันเห็นพญานาครัดตัว ทำนายว่าจะชนะคดีความ ใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะหายหรืออาการดีขึ้น ฝันเห็นพญานาคเล่นน้ำ ทำนายว่าหมดเคราะห์หมดโศก ชีวิตมีแต่ความสุข ฝันเห็นพญานาคพ่นน้ำใส่ ทำนายว่าอยู่ในเคราะห์ร้าย ควรทำบุญทำทานใช้ชีวิตอย่างมีสติ ฝันเห็นลูกแก้วพญานาค ทำนายว่าคนในครอบครัวจะนำความเดือดร้อนมาให้ ฝันเห็นรูปปั้นพญานาค ทำนายว่าระวังข้าวของในบ้านเสียหาย และระวังเรื่องการสูญเสียเงินทอง ฝันเห็นพญานาคเข้าบ้าน ทำนายว่ากำลังจะมีข่าวดีเรื่องบุตร และได้รับลาภด้านการเสี่ยงโชค